สวัสดีเพื่อนทุกคนกันด้วยนะคะ วันนี้ก็อยู่กับช่อง Mesara นะคะ วันนี้ก็จะมานำเสนอวิธีที่เราจะ ปลดล็อค iPhone ในตอนที่เราใส่หน้ากากอนามัยนะคะ อ่า นี่เนาะเดี๋ยวจะให้ดูนะคะว่ามันจะปลดล็อกได้นะคะ ถ้าเราเชื่อมต่อกับ Apple Watch นะคะ แล้วก็เราใส่แมสอยู่นะคะ ตอนนี้คือใส่แมสอยู่เนาะ นี่นะคะ มันก็จะสามารถที่จะปลดล็อกได้โดยที่เราไม่ต้องถอดหน้ากากออกมานะคะ นี่เนาะ อ่ะ นี่นะคะ มันก็จะปลดล็อกให้โดยอัตโนมัติเนาะ อ่า วิธีการเป็นยังไงนะคะ แล้วก็ ตอนนี้นะคะ ถ้าใครที่ไม่มี Apple Watch ก็สามารถที่จะปลดล็อกได้โดยการที่ใช้ mask นะคะ มาสแกนหน้าแบบครึ่งหน้าเนาะ ใช้แบบนี้นะคะ แล้วก็ไป ไป สแกนหน้าตั้งค่าในการสแกนหน้า Face ไอ ดี ใหม่นะคะ โดยใช้ครึ่งหน้าแบบนี้นะคะทุกคน แล้วก็หันรอบๆแบบนี้เนาะ ก็จะสามารถที่จะใช้หน้ากากตัวนี้ในการปลดล็อกได้นะคะ แต่ว่าถ้าเป็น สาม ดี เนี่ย ถ้าเป็น สาม ดี เราจะ ไม่สามารถที่จะปลดล็อกได้นะคะ ใครที่เป็นหน้ากาก สาม ดี นะ จะปลดล็อกไม่ได้ เราจะต้องใช้วิธี สำหรับคนที่มี Apple Watch นะคะ เดี๋ยวเรามาตั้งค่ากันนะคะ ตอนนี้มันก็ปลดล็อกเนาะ วิธีการนะคะ ให้เราเข้าไปที่ ตรงที่เฟซและรหัสผ่านเนาะ ก็ให้ใส่รหัสผ่านนะคะ โอเค ทีนี้เราจะเห็นตัว ตัว Apple Watch ของตรงนี้นะคะ ปลดล็อกด้วย Apple Watch นะคะ เราจะเห็นเนาะ ใครที่ปิดอยู่แบบนี้นะคะ ให้ให้กดเปิดแบบนี้เนาะ เปิดใช้นะคะ อ่า พอมันขึ้นแบบนี้นะคะ ใครที่ อ่า มันเด้งให้มาใส่รหัสผ่านตรงนี้ก็กดรหัสผ่านได้เลยนะคะ มันจะทำงานเปิดให้เนาะ อ่า โอเค ทีนี้เราก็ปิดนะคะ สมมุติว่า อ่า เราจะปลดล็อกนะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้ นี่นะคะทุกคน ก็จะจะสามารถที่จะปลดล็อกได้เนาะ iOS ก็ต้องอัปเดตให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดหรือปัจจุบันนะคะ ก็จะใช้งานได้นะคะ อ่า หรือเหมือนจะเป็น สิบสี่จุดห้า ขึ้นไปนะคะ ที่จะสามารถใช้ได้เนาะ อ่า นี่ก็สะดวกเลยนะคะ เราไม่ต้องไปถอด อ่า หน้ากาก ในที่สาธารณะนะคะ ในการปลดล็อกโทรศัพท์เนาะ วันนี้ก็นำมาฝากกันเพียงแค่นี้นะคะ อ่า สำหรับใครที่ สนใจก็ลองนำไปทำดูนะคะ ซึ่งมันทำให้สะดวกในการใช้ชีวิตมากขึ้นนั่นเองเนาะ สำหรับวันนี้ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ